อำเภอสว่างแดนดินอยู่อันดับ 2 ของจังหวัด 79 จุด มันไถลำบากโน่นนี่นั่นสารพัดอ้าง มันก็เลยเอ๊ะ เอามันต้องสร้างกระบวนการองค์ความรู้ช่วยกัน มันมีจุลินทรีย์ มันมีไส้เดือน มันมีหนอน มันมีอะไรต่างๆเยอะซึ่งต่างๆ พวกนี้เนี่ยมันเป็นระบบนิเวศ มันจะต้องมาพรวนดิน
หลังจากนี้เราก็จะไปร่วมกิจกรรมในเรื่องของการไถกลบนะครับ แล้วก็หว่านปอเทือง ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าแต่ในเรื่องของการ บทลงโทษในเรื่องของ กฎหมายนะครับ ซึ่งจำเป็นมาก แล้วก็ในส่วนของ ใครขออนุญาตเรียนเชิญทางท่าน เกษตรอำเภอก่อนนะครับ
รวมเกษตรกรหรือรวมคน ประชากรเยอะๆแบบนี้นะครับเนื่องจากช่วงนี้
ทางรัฐบาลที่ให้มีการแก้ไขนะครับ ปัญหานี้เนี่ยนะครับน่าจะมาก่อนปัญหาเรื่องโควิดเราเสียอีกนะครับ
ครับก็ตามที่ท่านได้เรียนไปแล้วก็คือในส่วนของ
มีโรคเรื้อรังก็คือโรคเบาหวานความดันหัวใจจังซี่ค่ะ แล้วค่อยมาสู่บุคลากรทางการแพทย์ ส่วนในประชาชนทั่วไปนี่การเผา ไร่นาน่ะแม่เผาอย่างตอซังข้าวบ่เพิ่นว่าน่ะ
การใช้วัสดุเหลือใช้ในการเกษตรนะครับ เพราะว่า
บัดนะครับเฮ็ดปุ๋ยนะครับแล้วก็หว่านเมล็ดปอเทือง นี่คือผลดีของมันนะครับย่อยสลายลงไปในนาเฮาเด้อ นะครับ ว่าถ้าหากว่าผู้ใดไปแอบ
มันใช้แบตเตอรี่ไม่ได้ เพราะอะไรคุณพิษไปดับไฟตรงหู ในการที่ว่าเวลาเหตุจำเป็นจริงๆในการดับไฟไม่ต้องไปดัดผมเลย
มาปฏิบัติในพืชในสวนในไร่นาของเรานะครับ แล้วทีนี้ หลังจากที่เราเป็นแล้วเราสามารถประสบความสำเร็จแล้วได้รับความรู้แล้วเนี่ย